คลิปนี้จะพาไปดูรถปีใหม่ไมล์น้อยค่ะ ไมล์น้อยมากคันนี้ไมล์เพียงแค่ สองหมื่นกับอีก หกพัน โลเท่านั้น กับรถ Eco Car ประหยัดน้ำมันค่ะ กับ Toyota Yaris Ativ ซีดานสี่ประตูสีขาวสวยมาก ทำไมเสียงสูง <laughs> คันนี้นะคะ สีขาวสีเดิมจากโรงงานค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน เท่านั้น ค่าตัวคันนี้อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รับรายได้นะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน ซื้อคนเดียวได้เครดิตดี บัตรประชาชนใบเดียวรู้เรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ ที่ช่อง YouTube เพชรยนต์ และตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะ บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพค่ะนะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาทุกทุกท่านมาพบกับรถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ แล้วก็ประหยัดมากๆด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมัน หาที่จอดรถง่ายค่ะ เพราะว่าเป็นรถเล็กกระทัดรัดค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไมล์น้อยมาก ไมล์อยู่เพียงแค่ สองหมื่น กับอีก หกพัน โลเท่านั้นนะคะ ค่าตัวตัวนี้นะคะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รับรายได้นะถ้าแบบเอากลมๆซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ ก็รับรายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถ้าลูกค้ามีเครดิตนะคะ มีประวัติผ่อนดีผ่อนตรงค่ะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะ ดันจัดยอดฟรีดาวน์ได้ แล้วก็บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ สามารถซื้อได้เลยนะคะ คือรู้เรื่องเลยนะคะ คันนี้การันตีสภาพเดิมค่ะ เป็นสเปคเดิมจากโรงงานนะคะ สเปคเดิมโรงงานเลยนะคะคันนี้ออกมาจากโรงงานมาเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาเริ่มดูตั้งแต่ด้านหน้า กันเลยดีกว่า มาเริ่มดูจากไฟคันนี้มันเป็นตัว Toyota Yaris เป็นโฉม Minor Change นะคะ ได้ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กรอบไฟสวยๆใสๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะ การันตีสภาพเดิม กระจังหน้าด้านหน้าดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวค่ะ โลโก้ดวงใหญ่ๆอยู่ตรงกลางเป็นโครเมียมนะคะ ส่วนด้านกระจังหน้านี้ก็เป็นสีดำค่ะ ให้อารมณ์แบบว่าดูรถอีโคคาร์ที่ได้แบบทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาเข้ากับในเรื่องของกระจกมองข้างที่ตัดมาแบบสีดำนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูล้อแม็กสักนิดนึงค่ะ อันนี้คือสเปคเดิมโรงงานนะคะแม็ก two-tone สี่รูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน ด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคันนี้ยางนะคะ เปลี่ยนให้คุณลูกค้าขานะคะ ต่อให้เป็นยางปีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ว่าแตกลายงานนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งเปลี่ยนให้ไม่ต้องกังวล มาดูภายในนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อค่ะ อันนี้คือโช้คเดิมๆ สเปคเดิมโรงงานค่ะนะคะ อันนี้คือสเปคเดิมโรงงานเลยมาแบบเดิมๆนะใครที่อยากได้รถที่แบบสเปคเดิมๆนะคะ คันนี้ห้ามพลาด เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของลดมลภาวะไอเสียนะคะ ในส่วนของอ่ายางเราไม่ต้องพูดถึงดีกว่าเนาะ อันนี้คือแม็กขอบสิบห้า นิ้วนะคะ เดี๋ยวยางเราเปลี่ยนให้ แต่ว่าอันนี้ถ้าเป็นเบอร์ยางเดิมจะอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นะคะเอามาดูด้านข้างค่ะ สันเหลี่ยมคมด้านข้างไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้ม และที่สำคัญรุ่นนี้ดูสปอร์ตเพิ่มมายิ่งขึ้น เขาจะมีสเกิร์ตนิดนึงที่เป็นสีดำนะคะ ตัดกับกระจกมองข้างแล้วก็เข้ากับกระจังหน้าด้านหน้านะคะ เป็นโฉมทรงสปอร์ต อ่ะมาดูที่เปิดด้านนอกกันบ้างค่ะ สีขาวสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับเบ้ากันรอยนะคะ แล้วก็กระจกเป็นกระจกเดิมมาพร้อมกับสัญญาณกันขโมยเดิมๆด้วยนะคะ และที่สำคัญลืมบอกไป นี่ติดคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยนะคะ ได้คิ้วกันศาสตร์มาด้วย ภายในค่ะเขาก็จะคุมโทนสีดำนะคะ คุมโทนภายในสีดำเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนดีกว่านะคะ ในส่วนของนอก เออขอในส่วนของน็อตอ่ะซอกประตูต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะ พวกน็อตไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขนะ ตรงนี้ การันตีสภาพเดิมคุณลูกค้าขาสามารถเข้ามาทดลองขับได้ น้ำหนึ่งลืมบอกไปคันนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์น้อยมากๆ ไมล์อยู่ที่ สองหมื่น กับอีก หกพัน โลค่ะนะ ตัวน็อตซอกประตูนะคะ แล้วก็แผ่นเพจก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีเดียวกับตัวรถ การันตีสภาพเดิมค่ะ คุณลูกค้าขามาดูด้านข้างกันอีกสักนิดนึงนี่ติดคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยค่ะนะคะ ดูแบบว่าทรงสปอร์ตมากๆ และที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาดูนี่ รุ่นนี้นะคะจะได้สปอยเลอร์สีดำ อันนี้คือจากเดิมจากโรงงานมาเลยนะนะ เดิมจากโรงงานมาเลยเนี่ยค่ะ ตัวรถด้านข้างเป็นยาริส เอทีฟนะคะซีดานสี่ประตู เดี๋ยวพาไปเปิดดูด้านใน อ่ะตัวนี้น่าจะเปิดด้านในไม่ได้ เดี๋ยวนะคะ เอากุญแจรถสักนิดนึงก่อน มีการก้มดูด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> เอามาดูตรงนี้ค่ะ นะคะ ก็อันนี้นะคะก็มีกล้องมีกล้องถอยมาให้นะคะ มีกล้องถอยมาให้ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นโครเมียมยาริสนะคะ มีตัวสีส้มๆนะคะ ที่เขียนว่า เอ ที แล้วก็ไฟของเขาเนี่ยก็คือเดิมสเปคเดิมโรงงานนะคะ สเปคเดิมโรงงาน อันนี้จะเป็นตัวยาริสเนี่ยก็คือจะเป็นสแตนเล่ส่วนใหญ่แล้วรถนะคะที่มาจากโรงงานเลยจะมีสองยี่ห้อ จะเป็นสแตนเล่กับไทโคอิโตะนะคะ ตัวนี้นะคะได้ด้านท้ายนะคะ เป็นสแตนเล่ นี่ อันนี้คือเดิมจากโรงงานผลิตนะคะ แล้วก็ดูคานด้านในของตัวรถคันนี้นะคะ การันตีสภาพเดิมค่ะคุณลูกค้าขาปลอดภาระแน่นอนใครที่ได้รถจากเพชรยนต์ออกไปไม่ต้องกังวลเลยว่ารถแต่ละคันยังติดค้างภาระอยู่กับที่ไหนไหม ไม่มีแน่นอนค่ะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายเล่มอยู่กับเราเองค่ะนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมั่นใจได้ที่นี่เราเปิดมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะนะ มาดูรถปีใหม่ๆ ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะได้เป็นส่วนใหญ่แล้วปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไป ถ้าเป็นอีโคคาร์ส่วนใหญ่แล้วจะได้เป็นพวกอุปกรณ์ฉุกเฉินนะจะได้เป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินเป็นอุปกรณ์ปะยาง ให้ดูในส่วนของ พวกด้านหลังนะคะ รอยเมคอาร์ตตรงนี้นะคะ ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยตัดต่อตัดแต่ง หากนำรถออกไปนะ เจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนะคะ คุณลูกค้าขานำรถเข้ามาได้เลยนะคะ เรายินดีซื้อคืน แต่ไม่มีแน่นอนค่ะนะคะเพราะว่ารถของเราเนี่ยเราคัดเกรดรถมาสุดๆแล้วนะคะ ปลอดภาระทุกคันค่ะ คุณลูกค้าขาคันนี้ได้ท้ายเดิมสวยๆ ได้ทรงสปอร์ตดูอ่าสเกิร์ตด้านหลังกันชนด้านท้ายนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ตัดกับสีดำนะคะ ก็ให้เข้ากับสปอยเลอร์ด้านหลัง ให้เข้ากับสเกิร์ตด้านข้าง แล้วก็กระจกมองข้าง คือรุ่นนี้มาแบบออกแนวสปอร์ตจริงๆ สีขาวค่ะนะคะอ่ะมาดูภายในกันบ้างดีกว่า ให้ดูภายใน ภายในคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ และที่สำคัญในเรื่องของความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัยให้ถึง เจ็ด ใบด้วยกันนะคะอ่ะ กระเป๋าใส่เอกสารกระเป๋าจิงโจ้จะมีฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ทรงในเรื่องของทรงเบาะคุณลูกค้าค่ะดูเบาะดีๆนะเบาะเป็นเบาะหนังแต่ตรงกลางจะได้เป็นเบาะผ้านี่ค่ะจะได้เป็นผ้านะคะ ก็เหมือนเออเขาเรียกว่าเขาทำมาเหมือนกันลื่นประมาณนี้นะคะ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ โครงสร้างน็อตประตูฝั่งนี้ค่ะ ก็ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขการันตีสภาพเดิมนะคุณลูกค้าค่ะถ้าอยากเข้ามาทดลองสามารถเข้ามาดูได้ เข้ามาทดลองได้ค่ะ เข้ามาทดลองขับได้เลยค่ะนะคะ ว่าเอ้ยรถคันนี้เป็นยังไงนะคะ ช่วงล่างเป็นแบบไหนนะคะมึงบอกเลยว่ารถทุกคันเราปรับสภาพให้นะคะ ส่วนภายในคันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องพาไปดูภายในด้านในกันก่อนดีกว่า พวงมาลัยนะคะ อ่าภายในนะคะก็ได้หน้าจอแบบทัชสกรีนคอนโซลด้านหน้ากว้างมากๆนะคะ รองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ นี่ค่ะเป็นเกียร์ อัตโนมัตินะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะหนัง เดี๋ยวหนึ่งสตาร์ทรถ อันนี้จะได้เป็นกุญแจแบบบิดไขสตาร์ทนะคะ เป็นบิดกุญแจแบบบิดไขสตาร์ทคุณลูกค้าขาจะบอกว่านี่ดูได้เลยนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะ ตรงตามรอบแน่นอนค่ะ อันนี้คือเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีเนี่ยเห็นไหมโตโยต้า เข้ามากี่ปีแล้วก็บ่งบอกได้หมดเลยนะคะ นี่ก็คือให้ลูกค้าดูอ่ะนะอ่ะคันนี้เลขไมล์ค่ะ มาดูเลขไมล์กันก่อนดีกว่า เลขไมล์นะคะ อยู่เพียงแค่ สองหมื่น กับอีก หกพัน โลเท่านั้นนะคะ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง โลนะคะ หน้าจอก็ดูสบายตานะคะ สีขาวตัดกับสีน้ำเงินนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นหน้าจอนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ ได้กล้องถอยมาด้วยก็ชัดแจ๋วเลยนะ ชัดแจ๋วเลยนี่ แอร์นะคะจะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ ก็เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะคะคันนี้ตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วสองช่องค่ะนะคะ เกียร์ก็เป็นแบบอัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะคะ การันตีสภาพเดิมค่ะ ตรงนี้ก็มีเป็นเบรกมือเนาะแผ่นยางรองจะบอกว่าดูทรงสปอร์ตมากเลยนะ ตามตัวรถเลยเห็นไหมนะคะ ก็มียาริสสีแดงภายในคุมโทนสีดำค่ะนะกระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านะพับปรับไฟฟ้าตรงนี้ก็เป็นวัสดุหนังนะตรงนี้เป็นหนังนี่จะเป็นพลาสติกเห็นไหมก็ดูแบบทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านในกันนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้า ไปดูห้องเครื่องข้างหน้าด้านในของห้องเครื่องกัน <laughs> นะคันนี้ Toyota Yaris นะคะ เอ ที เป็นรถซีดาน สี่ ประตู เป็นรถ Eco Car ประหยัดน้ำมันมากๆ ใครที่อยากได้รถนะคะที่แบบประหยัดนะคะ คุ้มค่าเอ่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ น้ำหนึ่งแนะนำนะคะตัว Eco Car ก็ถือว่าถ้าในเรื่องการขับออกต่างจังหวัด เพราะมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามนะ ถามว่าขับออกต่างจังหวัดได้ไหมขับได้ค่ะ แต่ก็อาจจะมีต้องพักบ้างเนาะ เพราะว่าเครื่องเขาเล็กนะ ถ้าขับไปไกลๆก็ก็ขับได้นะคะ ถือว่าขับได้เลย แต่ว่าถ้ามันประหยัดก็ต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องอยู่ในระยะทางที่เราวิ่งด้วยนะคะ อ่ะ มาดูฝั่งนี้กันก่อน น็อตข้างใน สีขาวนะคะ คันนี้ คันนี้สวยจริง ไมล์สองหมื่นกับอีก หกพัน โลเท่านั้น น้ำหนึ่งแนะนำเลยจะบอกว่าคันนี้น้องๆป้ายแดง น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ นี่ก็คือมีรอยปั๊ม รอยเมคอาร์ตตรงเบ้าโช้คค่ะ นะคะ ให้ดูด้านหน้าไล่มาเลยดีกว่า นี่รอยเมคอาร์ตกลมๆ คมๆ แบบนี้ไม่มีชนด้านหน้าแน่นอนนะคะ ส่วนไฟด้านหน้า เห็นไหมไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงาน ไฟด้านหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี ไฟเดิมนะคะ ห้องเครื่องอันนี้จะเป็นฝาฝาครอบสีดำและนะ วี วี ที ไอ อี นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวตัวเครื่องใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้ก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของน้ำมันเครื่องอ่าแบตเตอรี่ให้ อันนี้ห้องเครื่องแน่นสะอาดหนึบ ช่วงล่างหนึบแน่นอนค่ะ น้องๆป้ายแดงอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งเลยนะคะ ไฟด้านหน้านี่ก็คือไฟเดิมจากโรงงานนะคะ แล้วก็คานด้านหน้าค่ะ เนี่ย พวกเบ้าโช้คต่างๆ ตัวน็อตเดิมๆ มาไล่ขึ้นไปบนฝากระโปรงเลยดีกว่า นี่นะคะ รอยเมคอัพสวยๆค่ะคุณลูกค้า มีสติกเกอร์ข้อควรระวังจากโรงงานค่ะ เนี่ย ฝากระโปรงไม่ได้แบบยุบไม่ได้แบบโดนชนมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีตาโตโยต้าที่ฝากระโปรง แล้วก็แผ่นกันความร้อนนี่ดูใหม่กิ๊บเลยนะคะ ใหม่กิ๊บมากๆ คันนี้ คุ้มสุดๆ ไมล์น้อย ไมล์สองหมื่นกับอีก หกพัน โลค่ะ การันตีสภาพเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มอยู่กับเราค่ะ ไม่มีเล่มชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถัง น้ำหนึ่งย้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ คันนี้เป็น Toyota Yaris เอ ที ค่ะนะคะ กับ Yaris ตัว เอ ที หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ย้ำกันอีกหนึ่งรอบ สองหมื่น กับอีก หกพัน โลค่ะนะคะ ค่าตัวอยู่เพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รับรายได้กลมๆเลยแบบเบ็ดเสร็จ หมื่นหกพัน ค่ะ ซื้อคนเดียวออกได้เลยนะคะ ซื้อคนเดียวออกได้ หมื่นห้าพัน เนี่ยต้อง หมื่นห้าพัน ไม่ไม่ หมื่นห้าพัน พอดีเป๊ะอะอันนี้ก็คือน้ำหนึ่งตีแบบว่าตีไปเลย หมื่นหกพัน ซื้อคนเดียวได้ เครดิตดี บัตรประชาชนใบเดียวรู้ผล แล้วก็สามารถดันจัดยอดฟรีดาวน์ได้นะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะคะ ยกหูโทรหาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่ทางเพชรยนต์นำมามอบให้คุณลูกค้าค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ